เออ ถามเราเนี่ยสามปัญหาเมื่อไรสิให้อีก
โอ้ <laughs> กำลังบ่มีเงินใส่มันบ่ครับ อ่า
ถามเนี่ยมือไหนสิได้
เมื่อใดสิได้แล้ววะ ให้ให้ไปกู้มาก่อนเด้อ ให้ไปกู้มาก่อน แล้วว่าบ่ได้กู้ง่ายคือหอมเด้อแล้วว่า อ่าไปกู้เงินบ่ได้กู้ง่ายคือหอมได <laughs> อ้าวฝากไปให้ฝากไปให้ อันนี้ทั้งผู้เบาทั้งผู้เบาฝากมาเด้อ เออทั้งผู้เบาฝากมาไทยแต่ผู้สาวหลายแล้วว่าไทยผู้เบาเนี่ย เออไทยผู้เบาน้ำแน่ผู้เบาเฮ็ดเวียกกับไทยให้น้ำแน่ บ่แม่นเห็นหน้าผู้สาวแล้วย่างหาย่างหาผู้เบาเฮ็ดเวียกกับย่างมาน้ำแน่ ครับ อันนี้ไทยหน้าผู้เบาเพื่อไอ้ผู้สาวเราเบิ่งอยู่บ้านนะ โอ้ จะว่าผัวไผเด้อว่าซั่นดอก มาเบิ่งซอยกันครับมาเบิ่งซอยกัน ผู้อยู่ในล่าไทยแนวตี เออเอาทั้งนี้แน่เนี่ยขออนุญาตบาทค่ำเด้อ ครับพ่อผู้ใหญ่บ้านบ่อ่าไม่ยังไม่ยังฝากหาพี่หาน้องบ่ พ่อผู้ใหญ่บ้านมาถอนหอมเองได้นี่เนี่ย
ครับ
ครับ
ซอยพี่ซอยน้องก็คือบ้านเฮานี่ก็มันก็ร่วมแขกกันเนาะครับเนาะ
อ่าบ้านเฮาลงแขกครับบ้านเฮาลงแขก
อ่าซอยกันอนุรักษ์ประเพณี
ครับ
บ้านเฮาเคยเฮ็ดเคยทำกันมาการลงแขกกู้หอมเพื่อความ
ครับ อันนี้พิกัดบ้านสมปอยพออีพอนี่อยู่หมู่ใดเนาะ
สมปอยสมปอยหมู่หนึ่งครับผมสมปอยหมู่หนึ่ง
สมปอยหมู่หนึ่งเนาะ
สมปอยหมู่หนึ่ง
สมปอยหมู่หนึ่งตำบลสมปอยอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษพ่อผู้ใหญ่บ้านมาถอนหอมเอง อ่ามาซอยซอยพี่ซอยน้อง
ถอนหอมซอย ซอยลูกบ้านครับซอยพี่น้อง
ซอยพี่น้องครับซอยพี่น้องตอนนี้งานว่านเนาะ
เออพี่น้องเฮาเนี่ยมาซอยกัน
งานว่าน ครับวันนี้เว้าเรื่องหอมเว้าเรื่องหอมเมืองเอาฝากไว้ยังไง
เรื่องราคา หอมแดงเฮานี่ถ้า ถ้าฝากไปยังพี่น้องท่านใดที่สนใจอยากได้กินหอมราคาถูกๆให้มาซื้อเองที่สวนนะครับเด้อ
ครับ เออมาที่สวนมาบ้านสมปอย
อ่ามาซื้อที่สวนซื้อหอมสดไปเลยบ่บ่บ่ต้องไปทานพ่อค้าคนกลาง
บ่ต้องไปพันพ่อเก่าของกลาง
อ่าเฮามาซื้อเฮามาซื้อเองเลยเฮาสิได้หอมมีคุณภาพราคาถูก
ขี่รถเขามาเลย
อ่าที่เราเขามามาซื้อสดเลยก็ได้ครับ
มาบ้านบอกว่าบ้านสมปอยใหญ่อยู่ไส
แม่นครับบ้านต้นสดไอ้พิกัด
บ้านสมปอยตำบลสมปอยอำเภอราศีสไล
บ้านสมปอยตำบลสมปอยอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษ
จังหวัดศรีสะเกษอยู่หม่องใดถามหา
ถามหาถามหาหม่องไหนคือหูเลยว่า
อ่า ครับ
บ้านสมปอยนี่
เดี๋ยวเพิ่นจะบอกเส้นทางมา
ครับ
ครับ
เส้นทาง
ถ้าผู้ใดบ่ฮู้สนใจอีหลีติดต่อผ่านช่อง Kwang E-Lee เด้อ
ว่างดีบ่ครับ
YouTube ช่อง Kwang E-Lee ครับ
ช่องฟัง
เดี๋ยวจะเป็น ไอ เชื่อมประสานให้สำหรับพี่น้องที่สนใจอยากได้หอมคุณภาพครับอยากได้หอมคุณภาพอันนี้คือพ่อผู้ใหญ่หมู่หนึ่ง
ครับสมปอยหมู่หนึ่งครับ
อ่า สมปอยหมู่หนึ่งตำบลสมปอยหมู่หนึ่งบ้านสมปอยนี่แหละที่เฮาเอิ้นติดปากว่าบ้านสมปอยใหญ่บ้านสมปอยใหญ่เพราะว่าสมปอยมีหลายสมปอย
หลายสมปอยครับ
ครับมีหลายสมปอย
มีหาสมปอยผลละส่วนใหญ่กับปลูกหอมด้วยกันนี่ละ
ครับ ปลูกหอมคือกัน
สามารถที่มันพื้นที่มันหลายครับเพราะว่า
ครับ
เพราะว่าจะเป็นทั้งนี่บริเวณทงไงพูนทั้งสวนดงแดงผุนหน้าพักครับหลายกว่านี้อีก
ครับ ครับ คือพื้นที่ของศรีสะเกษเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะศรีสะเกษคือคำขวัญกับคำขวัญมันก็บอกอยู่แล้วว่า
<laughs> ลงแดงเลยล่ะหน้าพัก
อ่า
ครับ
ศรีสะเกษแดนปราสาทขอมหอมกระเทียมดีคือหอมกระเทียมเป็นเป็นสินค้าเกษตรตัวหนึ่งที่เอามาโชว์
ครับครับ
ของจังหวัด
สร้างงานสร้างรายได้ให้แก่บ้านเฮา
แล้วก็ครับ แล้วก็แหล่งแหล่งใหญ่อีหลีก็อยู่นี่แหละครับ
อำเภอราศีเฮานี่
อยู่อำเภอราศีสไลยกับยางสุมหน่อยเนาะ
แม่นครับ
หลักๆสองอำเภอแล้วก็ราศีสไลยก็
เป็นแหล่งผลิตหอมที่มีคุณภาพ
ว่าเกือบเกือบเกือบเบิดบ้านเนาะเกือบเบิดบ้าน
แทบทุกทุกหมู่บ้านนะครับกับพากันปลูกเบิดเป็นอาชีพ
เฮ็ดครับทุกหมู่บ้านเฮ็ด ครับ
เป็นอาชีพหลักแล้วล่ะครับซุมื้อเฮ็ดนาเป็นอาชีพรองไปล่ะ
เป็นอาชีพหลัก คือคือเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าก็ส่วนหนึ่งเนาะ
<laughs> ครับ
วันนี้ให้หน้าตะกร้าก็เฮ็ดเป็นโพ่นเบิด
เฮ็ดเป็นโพนไป
เฮ็ดเป็นโพ่นเบิด
บางส่วนก็เฮ็ดเฮ็ดแต่นาไว้ก็ก็พอพอกินการขายก็ส่วนอ่าส่วนหนึ่ง
เอาไว้ถ้ากิน ครับ โตขายกับส่วนหนึ่ง
ส่วนครับส่วนนี้ก็เก็บไว้กินแล้วก็ขายก็ส่วนหนึ่งแต่ว่า
แต่ว่าตัวหลักๆคือ
แต่หลักๆนี่คือปลูกหอมเพราะว่าปลูกหอมนี่มันมันสิมีช่วงเฮ็ดหอมพันธุ์ช่วงเดือนห้าเนาะครับ
ปลูกหอม ครับ
ช่วงเดือนห้าแล้วพอแต่ผ่านช่วงเอ่อออกพรรษาออกพอแต่ช่วงออกพรรษาก็ปลูกหอมก็ยาวมาเลยฮอดตอนนี้แหละครับ
ครับ ครับยาวมาเลย
ยาวเลยฮอดกุมภามีนาพุ่นละจังสิสิ้น
ก็บ่ได้พัก ครับ
มาเอ่อเมษากับปลูกหอมพันธุ์ต่ออีกจังซั่นมันสิหมุนเวียนอยู่จังซี่
อ่า คือคือหอมที่เขาขายส่งตลาดก็ใส่เวลาอยู่ประมาณก็สองเดือนกว่าเนาะ
สองเดือนกว่าสามเดือนเนี่ยครับมันก็ดีครับใน
สองสองเดือนกว่าสามเดือนกว่าจะขายได้ก็ประมาณสามเดือน
ครับสามเดือนก็ขายได้
สามเดือนแล้วก็ลงหอมต่ออีกเป็นหอมพันธุ์
ลงหอมต่ออีกเป็นหอมพันธุ์เดือนหนึ่ง
หอมพันธุ์หอมพันธุ์ก็ใส่เวลาโดนคือกัน
พี่น้องเฮาก็มีรายได้หมุนเวียนอยู่จังซี่เรื่อยๆครับ
ครับครับ วันนี้การพัฒนาสายพันธุ์เฮานี่นอกจากเฮาปลูกปลูกเองอนุรักษ์เองนี่เฮาได้เอาหอมที่จากทางอื่นมาบ่
บ่ครับส่วนใหญ่ก็เป็นหอมพันธุ์อยู่ในพื้นที่
อยู่ในพื้นที่เองแม่นบ่ครับ
อยู่ในพื้นที่ตำบลใกล้เคียงเฮาพัฒนาก็
ครับ พัฒนาเองแม่นบ่
เพิ่นก็สิเพิ่นก็สิคัดพันธุ์ของเพิ่นคือตัวใดมันแบบว่ามันขยายหัวหลายเกินไปเพิ่นก็สิคัดเหลือเหลือสองหัว
ครับ สองหัว
สามหัวบ่เกินนะครับมันก็มันสิกลายเป็นพันธุ์ดีขึ้นมา
ครับ คือถ้าแตกหลายถ้าแตกหลายหัวมันน้อย
ถ้าแตกหลายมันก็สิแพร่เฮ็ดให้มันหัวน้อยลง
คือถ้าแตกหลายกีบมันน้อย
กีบมันน้อยลงครับแม่นกีบมันสิน้อยลง
แม่นบ่ครับ อาถ้าแตกหลายกีบมันน้อยลง
ครับ
บัดนี้ถ้าบ่แตกเลยก็ก็บ่ได้คือแต่หัวเดียวก็บ่ดี
แม่ หัวเดียวก็เวลาไปขยายพันธุ์มันก็บ่มันก็แตกหน่อหน่อยนะครับ
มันบ่แตก มันแตกน้อยหน่อย
เออมันสิได้หน่อย
อ่าก็เอาพอสมควรกับประมาณสองสองสองกีบสามกีบเนาะกีบใหญ่ๆสองสามกีบ
พอสมควรพองามๆสองสามสองสามนะครับมันสิงามครับมันสิหัวใหญ่เฮ็ดให้หัวใหญ่ขึ้น
ก็กีบกีบสิใหญ่กีบสิงาม
แม่นครับ
แล้วก็ขายได้ราคาดี
ขายได้ราคาดีมันสิมันสิมาเป็นหัวใหญ่ยามนี้
ขายได้ราคาดี ครับมันจะมาเป็นหัวใหญ่ย่ำนี่
ครับผม
นี่คือการการพัฒนาสายพันธุ์ของชุมชนเฮาเฮ็ดเอง
ก็ก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ในในตำบลใกล้เคียงจังซี่แหละครับเพิ่นสิเอามาบางคนก็เดี๋ยวตำบลหนองหมีหรือสางปี
ครับครับ ก็ข้าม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 ตำบลแน่
ขามตำบลขามหมู่บ้านมาก็มาลงแปลงนี้
ข้ามหมู่บ้านข้ามตำบลแต่ว่าอยู่ในอำเภอเดียวกัน
ครับก็อยู่ในอำเภอเดียวกันนี่ล่ะ
ครับกับพัฒนาสายพันธุ์ซอยกัน
การพัฒนาเพราะว่าดินดินแต่ละหม่องมันบ่คือกันนะครับ
ครับ คือใหญ่มอง
แถวนี้อาจจะเป็นดินล้วนแถวนั้นอาจจะเป็นดินเหนียว
ครับ ครับ
มันเฮ็ดให้พันธุ์พันธุ์ผักนี่มันสิมีความต้านทานโรคขึ้นนะครับ
แข็งแรงขึ้น มีความแข็งแรงขึ้นต้านทานโรคขึ้นแม่นบ่ครับ
ครับผมครับครับ แม่น
วันนี้นอกจากไอ้ตัวแข็งแรงต้านทานโรคแล้วนี่ก็คือสามารถแตกขยายกีบแตกขยาย
พันธุ์
ไอ้ตัวหัวได้ดีกว่า แล้วก็ใหญ่เร็ว
ครับ
ใหญ่เร็วปลูกง่าย
แม่
บัดนี้เฮาพัฒนามานี่กับหลายปีเนาะต่อเนื่องกันมาเนาะ
โอ้หลายปีแล้วครับแต่ก่อนก็ต้องไปซื้อทับพันธุ์ต่างถิ่นเขา
ตั้งแต่สมัย แต่ก่อนเอาเอาพันธุ์
จากพูนลับแลพุ่นอุตรดิตถ์พุ่นก็เคยไปซื้อมา
เอาอุตรดิตถ์มาเอาจาก
ลำพูนก็มาปลูก
ลำพูนมา
มันมันสู่สภาพอากาศบ้านเฮาบ่ได้ครับ
มันคนละอากาศแม่นบ่
แม่นครับมันสู่อากาศสภาพอากาศบ้านเฮาบ่ได้บ้านเฮาเป็นอากาศร้อนมีปีนี้อากาศดีเนี่ย
ครับ
มันก็ได้ได้ผลผลิตหลายเพิ่มขึ้นนี่ใช่
ครับ
ไร่หนึ่งก็การละเป็นหมื่นกิโลไร่หนึ่ง
ปีนี้อากาศเป็นใจ ครับ ปีนี้อากาศเป็นใจแต่ว่า
ครับ บางทีนั่นไร่ละ สามพัน กิโลก็มีมันมันสภาพอากาศมันร้อนนะครับ
ครับ คือมันร้อน
มันร้อนแล้วก็โรคแมลงมันลงจังซี่เขาก็ใส่ใส่ยาฆ่ามันแต่ว่าตอนนี้แทบสิบ่ได้ใส่ยาพุ่นแล้วครับสภาพอากาศปีนี้หอมปีนี้เป็นหอม
ครับ คือคือปีนี้อากาศดีหมายความว่าหมายความว่าอากาศมันเย็น
ปลอดภัยพอสมควรบ่ได้ใส่ ใส่สารเคมีน้อยลงนะครับก็ถือว่าสำหรับผู้บริโภคปลอดภัย
ครับ ครับ
สำหรับการการบริโภคหอมแดงนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับปีนี้
ปีนี้ ปีนี้แบบกินกินกินแบบสบายใจ
มันมัน กินกะกินแบบสบายใจ
กินแบบสบายใจบ่ต้องห่วงในเรื่องของสารเคมี
ครับ สารเคมีเพิ่นใส่น้อยเพิ่นบ่ค่อยใส่
เพราะว่าใส่หน่อยใส่แต่ตอนแรกซื่อๆ
ครับแม่นอากาศมันดีครับ
ครับ เพราะว่าอากาศ อากาศเป็นใจ อากาศเป็นมีส่วน
ครับครับยาฆ่าแมลงนี่แทบบ่ได้ใส่เลย
เฮ็ดให้โรค โรคภัยไข้เจ็บบ่มา
ครับครับผม
บ่มาใกล้หอมเฮา
ก็ถือว่าเป็นครับผู้บริโภคสามารถกินอย่างปลอดภัยครับ
ครับก็ส่วนใหญ่เฮาก็ใส่ปุ๋ยไอ้ปุ๋ยคอกเนาะ
ใส่ใส่ปุ๋ยคอกนี่เพิ่นใส่การรองพื้นเพิ่นก็ใส่ปุ๋ยเคมีคือกันแหละครับ
ปุ๋ยคอก ครับ
ใส่ปุ๋ยคอกนี่สำหรับรองพื้นตอนตอนปรับสภาพดิน
ตอนปรับสภาพดิน
อ่าตอนเตรียมดินครับการเตรียมดินเพิ่นก็ผู้ใดมีปุ๋ยคอกมีมีปุ๋ยหมักปุ๋ยหยังเพิ่นก็เอามาใส่นะครับ
ครับ ครับ
การเตรียมดินเพิ่นสิใส่แต่ว่าเพิ่นก็ใส่เคมีนำกันล่ะปุ๋ยเคมี
ครับ ก็
ใส่ปริมาณน้อยลง
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเนาะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับพี่น้องบ้านเฮา
อากาศ ครับผมถือว่าอากาศมันดีปีนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นถึงราคามันก็อาจสิอาจสิบ่สูงเกินไปแต่ว่าเฮาเกษตรกรมันได้ปริมาณปริมาณของหอมในในในพื้นที่เพิ่มขึ้นนะครับไร่หนึ่งก็ได้ปริมาณปริมาณหลายขึ้นมันก็เลยเฮ็ดให้เฮ็ดให้เฮาถือว่าพอพอได้
ปริมาณหลายขึ้น ครับ ครับ ครับ
บ่ขาดทุนพอมีกำไร
ครับ ครับ
อ่าพอมีกำไรครับ
ก็คือ
ถือว่าถือว่าดีครับปีนี้
หนึ่งปริมาณปีนี้มันได้หลายกว่าเก่า
แม่นครับปริมาณมันได้หลายครับโดยเฉลี่ยแล้วมันได้หลาย
คือโดยเฉลี่ยแล้ว อ่าคือทุกเจ้าเลยที่ปลูกเกษตรกรทุกที่ปลูกทุกคนในปีนี้โดยเฉลี่ยได้ได้ได้ปริมาณหลายขึ้น
ครับครับ
แล้วก็ขนาดหอมก็หัวใหญ่ขึ้น
ก็ดีครับ
หอมก็ดี คุณภาพมันดี
ครับ
ครับก็ราคาก็บ่
ราคาก็บ่ถือว่าขี้ร้ายครับซ้ำนี้แต่ว่ามันก็
บ่บ่กี่หลายปานใดก็พออยู่ได้
ถ้าแม่นบ่หลุดเลขสองหลักนี่แฮ่งดีแฮง
ครับ คืออย่าให้รุดอย่าให้รุดเลขสองหลักก็แล้วกันเนาะ
อ่า ถ้าได้เลขสองหลักดีแฮงครับ
คือคำว่าเลขสองหลักเนี่ยหมายความว่าขายหอมสด หอมสดหอมที่เฮาที่เฮากู้ค่าค่าโพดนี่ล่ะ
ขายหอมสดครับขายหอมสด แม่นครับขายหอมสด
ครับบ่แม่นขายหอมแห้งเด้
มันก็สิมีกำไรหลายเติบ
ตอนนี้ขายหอมสด ครับ
ถ้าเลขหลักหนึ่งลงมามันก็เริ่มโอ้อย่าลงไปกว่านี้เด้ออย่าหลุดไปกว่านี้เด้อ
ครับ ครับ เพราะว่าค่าใช้จ่ายในในการดูแลเฮาฮดซุมื้อ
เอ่อค่าใช้จ่าย การดูแลมันหลายเพราะว่า
ครับ
ปลูกก็ต้องจ้างเพิ่นปลูกเนาะครับเนาะก็จ้างให้บ้านปลูกตอนถอนนี่ก็สองร้อยนะครับนี่
ครับ ครับ อ่าตอนถอนก็
สองร้อยกินฮอดเที่ยง
ครับ
อ่าฮอดเที่ยง
อันนี้คือคือบอกว่าเป็นการว่านจ้างเนาะ
แม่นครับจ้างเพราะว่าจ้างเพิ่นมากู้พวกมาแขกมาซอยก็บางส่วนก็มาแขกลงแขกกัน
เป็นการว่านจ้าง ครับ ครับ คือคือบางส่วนก็เป็นซอยแห้งแห้งอยู่
ครับบางก็ซอยแห้งบางบางส่วนก็ต้องจ้างเพิ่น
อ่าบางส่วนก็ จ้างเพิ่น
เอ่อก็เป็นการสร้างงานสร้างรายได้ในชุมชนก็ก็ดีครับ
กับ ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะเป็นเรื่องธรรมดาพี่น้องเฮาพึ่งพาอาศัยกัน
เรื่องธรรมดา ครับ
เฮาก็ไปหาเพิ่นเพิ่นก็มาหาเฮา
แม่นครับแม่นซอยกันซอยเหลือจุนเจือกัน
ครับ กับบางหม่องบางบอนกับไปซอยแห้งซื่อๆนี่ล่ะบางห้องบางบอนก็ขอค่าแห้งแน่
แม่น แม่นแต่ผมก็มาซอยแห้งซื่อๆแหละนี่
ครับ ครับ
ครับหมู่พี่น้องนำกันนี่ก็มาซอยแห้งกัน
ครับครับครับ ครับ
ส่วนส่วนจ้างก็ก็จ้างครับ
ครับ อันนี้ก็คือธรรมเนียม
ครับ แม่น
ประเพณีบ้านเฮาเคยเฮ็ดแม่นบ่ครับเพราะว่าสิเฮ็ดเวียกการงานสร้างอีหยังก็สร้างก็อาศัยแห้งกัน
ครับ แม่น ครับ
อาศัยแห้งกันคือโตว่านนี่ล่ะงานว่าน เพราะว่า ถ้าเฮาไปจังซี่นี่มันก็ค่อยถดถอยไปคือจ้างอย่างเดียวก็บ่ได้
จ้างอย่างเดียวก็บ่ได้ต้องเพิ่มไปอีก
ครับจ้างอย่างเดียวก็บ่ได้ ครับ คือถ้ามันจ้างอย่างเดียวพี่น้องบ้านเฮาก็สิเฮ็ดตั้งแต่ตัวเงินเนาะ
อ่าไป มันก็สิห่างครับมันก็สิห่างกันไปพี่น้องก็สิห่างกันไปขยับห่างกันไป
ครับมันก็ห่างกันออกห่างกันออกครับ ความสมัครสมานสามัคคีก็บ่มี
แม่น
ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ความเห็นอกเห็นใจกันมันจะห่างออก
เอาก็จะไปอาศัยเฮาก็ต้องจ้างผู้เพิ่นผู้เพิ่นบ่ได้ปลูกหอมเพิ่นก็เพิ่นก็ได้มาจังซี่ล่ะครับเพิ่นก็ได้มา
ก็มีแน่ในเรื่องของ ครับ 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 คือคนบ่ได้ปลูกคนบ่ได้ปลูกก็มารับจ้างเนาะ
ได้มารับจ้าง ก็บ่มีรายได้หยัง
ครับ
ครับก็บ่มีรายได้หยังก็มา
คือบางคนเพิ่นบ่มีที่มีทางต้องเว้าเว้าให้พี่น้องฟังว่าบางคนเพิ่นบ่มีที่มีทาง
แม่น
เพิ่นก็ต้องอาศัยผู้มีที่มีทางในการทำมาหากินคือรับจ้าง
แม่นครับ แม่นเพิ่นก็รับจ้าง
รับจ้าง วันนี้ผู้ใดมีที่มีทางก็คือว่านกันเอา
ครับแม่น
ครับไปซอยแห้งกัน
ไปซอยแห้งกันสำหรับผู้ส่วนที่เพิ่นปลูก
อ่าต่างคนต่างไปซอยเดี๋ยวที่เพิ่นที่โต
ครับ
เนาะ
แม่น
นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคม
ในชุมชนเฮาในชุมชนเฮา
ในชุมชนเฮาก็เป็นสิ่งที่ดี
ครับ
ก็สมควรรักษาไว้เป็นแบบอย่าง
อืม
ผมเห็นพี่น้องมาเป็น เป็นหลักร้อยเนาะเป็นหลักร้อยก็ว่า เพราะว่าพ้นผู้นำพ้นพี่นำ
แม่นครับ
มาตุ่มมาโฮมกัน
ของแปลนนำกันเลย
ก็เป็นกำลังใจดีใจนำครับดีใจนำก็ฝากพี่ฝากน้องครับก็
ครับ
ตัวได้ดีก็สมควรเฮ็ดก็เฮ็ด ก็เอาไปเฮ็ดตัวว่านนี่ผมก็อยากให้เฮ็ดเพราะว่าหลายๆหม่องมันเริ่มจางหายไป เพราะว่าโดยเฉพาะในเรื่องของพี่น้องที่ในหน้าเนาะ
ครับ อืม
เดี๋ยวนี้ งานเกี่ยวบ่มีมีแต่งานจ้าง
แม่นครับ
ครับงานเกี่ยวบ่มีมีแต่งานจ้าง
มันมัน
มันก็เลยเฮ็ดให้
ชาวนาก็
ห่างหาย
ชาวนาก็จกโทษเบิดแล้วครับมีแต่ฮัลโหลเบิดแล้วล่ะซุมื้อนี้
ครับ ครับ
เกี่ยวให้แน่
ครับ
ว่าแน่
ครับครับครับ
ซุมื้อมันเปลี่ยนไปแล้วครับ
อ่าไม่แต่โทรหา โทรหาโทรเอา
จกโทษกันแล้วล่ะครับซุมื้อเออ
ครับครับ ใส่มือถือเฮ็ดเวียก
ครับ
ใส่มือถือเฮ็ดเวียก แต่ว่าค่าใช้จ่ายมันสูงขึ้น
มันเปลี่ยนค่าใช้จ่ายมันก็สูงขึ้น
ครับค่าใช้จ่ายมันสูงขึ้น มันก็เลยเฮ็ดให้
ครับ
มีปัญหาเนาะมีปัญหา
แม่น
แต่ว่าชุมชนเฮาก็ถือว่าโอเค ขอบคุณหลาย ๆ ครับขอบคุณหลาย
ครับผมครับ
ๆสำหรับข้อมูล อันนี้คือพ่อบ้าน
ครับผม
พ่อบ้านพ่อผู้ใหญ่หมู่หนึ่งบ้านส้มป่อยตำบลส้มป่อย
ปล่อย ครับบ้านส้มป่อยหมู่หนึ่งครับ
ครับอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษก็ได้แนวคิดดีๆ ในการเฮ็ดการเฮ็ดงานก็มาดูแลลูกพี่ลูกน้องเนาะ
ครับ
พี่น้องบ้านเฮาขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม ครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
ที่อยากให้พี่น้องเห็นใกล้ๆอยากเห็นใกล้ๆคือตัวนี้หอมหัวเดียวที่ปลูกครับหอมหัวเดียวที่ปลูก
มันแตกแห้ง หอมหัวเดียวครับ
เวลามันแตกออกมาเนี่ยมันได้หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหัวเดี๋ยวผมจะถอนให้พี่น้องเบิ่ง
นี่หัวขนาดนี้แหละครับเนี่ยเอามาปลูกนี่
ครับ อ่า
นี่แหละขนาดหัวที่ปลูกแมนครับนี่หัวที่ปลูกจะซ้ำนี่แหละ
คือหัวซ้ำนี่เนาะมาปลูกเนาะ หอมหอมหอมมาปลูกหัวซ้ำนี่
แมนครับ
บัดนี้เวลาเวลาปลูกแล้ว
มันได้รุ่นนั่น
อ่าได้รุ่นนี้
เออ
อ่าได้รุ่นนี้โอ้ยถอนถอนกับขาดซ้ำ
ขาดครับ
ถอนขาดซ้ำอ่านับเบิ่งเลยครับพี่น้องนี่อยากให้พี่น้องนับเบิ่งว่า
นี่ครับจากหัวนี่
จากหัวเดียวนี่จากหัวเดียวนี่จากหัวนี่บัดนี้เวลาเฮามาปลูกแล้วนี่มันได้จากหัวผมถอนมันก็ถอนบ่ได้คือเพิ่นหนึ่ง
ประมาณหัวนี่
สองสามสี่ห้าห้าหัวใหญ่เด้หัวนี่ก็มีกีบอีกครับอันนี้คือการแพร่ขยายของการพัฒนาสายพันธุ์ ของหอม บ้านเฮา หอมบ้านเฮาหอมราศีสไลครับหอมราศีสไลตัวนี้ของบ้านส้มป่อยใหญ่ให้พี่น้องได้เห็นครับให้พี่น้องได้เห็นว่าเวลามาปลูกเราหัวใหญ่ๆบ่แม่นหอมเดียวบ่แม่นหอมหัวเดียวแต่ว่าเป็นหอมที่มันแตกกอ จากหัวเดียวได้เป็นหาหัวหัวใหญ่ๆหาหัว
บางหัวมันก็ได้ซ้ำนี่นะครับบางหัวมีหัวหนึ่งมันก็ได้ซ้ำนี่มันก็ออกซ้ำนี่
ครับ อ่า ครับครับ มันก็ดีครับ
นี่ออกสามออกสี่
ครับ ครับออกสามออกสี่
บางหัวมันก็ออกไปฝุ่น
ออกสามออกสี่ออกห้า
หัวหัวขนาดหัวมันก็จะใกล้เคียงกันครับ
ครับหัวหัวขนาดก็ใกล้เคียงกัน
ขนาดมันแค่เป็นไร
ครับ ถือว่าเป็นเป็นหอมเกรดเอเนาะ
ครับ
หอมเกรดเอหอมคุณภาพ
ดีครับ
เพราะว่า กว่าจะได้หอม
แห้งว่านี่มันจะเป็นหากสีขาวๆนี่ครับแต่คือมันมีคุณภาพดี
ครับ เออหอมดีเป็นบ่หักสีขาวหักเงา
ครับ หากบริเป็นสีชมพู
อ่าบ่ได้เป็นสีชมพูถ้าหักสีชมพูนี่เป็นอีกแบบหนึ่ง
ที่แบบนึง
ครับ อันนี้ให้เห็นคุณภาพของหอมครับชัดๆเลย มาเบิ่งหอม อีกเงาหนึ่งเดี๋ยวจะว่าทายเอาแต่เงาอันนี้ นี่ตัวนี้ หก หกหัวครับนี่หกหัว ให้พี่น้องได้เห็นหกหัวครับนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกหัวแต่ว่าเวลาถอนนี่ผมถอนผมหยันมัน ขาด สิ่งงัดขึ้นมาให้พี่น้องเห็น ว่าหอมคุณภาพอีหลีครับ นี่เอามาเงาหนึ่งให้เห็น เอามายายให้เห็นเลยล่ะนี่เอ้า เดี๋ยวสวัสดตัวพี่น้อง นี่ครับนี่สามหัวนี่ครับสามหัวใหญ่ๆหนึ่ง สองสามครับสามตัวนี้สี่ ห้า หกครับ หก นี่คือเงาเดียวครับพี่น้องเงาเดียว เงาเดียว ให้เห็นหอมคุณภาพของหอมบ้านส้มป่อยเด้อพี่น้องเด้อ หอมบ้านส้มป่อย อืม จากหอมหัวหน่อยหน่อยๆหัวเดียวนี่แหละนี่ได้หกหัว งามบ่งามก็เบิ่งเอามันในขนาดหัวก็ใหญ่ ก็บ่ได้แม่นหัวน้อย
ตัวนี้หางเอาครับ
นี่ นี่นี่พี่น้อง เห็นกันชัดๆจังซี่เราบ่ได้ตัว มาอยู่กับหม่อง ฉะนั้นเวลาพี่น้องสนใจหัวหอมนะครับสนใจหอมแดง มาบ้านส้มป่อยมาบ้านส้มป่อยมาถามหาเฮือนพ่อผู้ใหญ่เลยก็ได้
มาสามารถซื้อสดๆเลยก็ได้
ครับ อ่ามาซื้อสดๆเลยเดี๋ยวผมจะพาไปซื้อน้ำพี่น้ำนองนะครับมีอยู่เกือบทุกหลังคาเฮือนก็ว่าได้เนาะอันนี้ให้เห็นคุณภาพของหอมบ่ตัว ซ้ำไข่ไก่ ต้องบอกว่าซ้ำไข่ไก่ซ้ำบักนาวหน่วยใหญ่ครับ